เอาละครับเราที่ตอนนี้เราอยู่กับ นักเตะจากโรงเรียนกาวิละวิทยาลัยนะครับซึ่งวันนี้ถือว่าโชว์ฟอร์มเด่นมาก ยิงไปสองจ่ายไปหนึ่ง เขาเป็นใครยังไงให้เขาแนะนำตัวเองเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับผมนายณัฐกิจ ถาวรวงศ์ทิพย์ครับอยู่โรงเรียนกาวิละวิทยาลัยครับอยู่ชั้นม หก ครับ
ในรายการนี้จนถึงตอนนี้เป็นนัดที่สี่ ตั้มยิงไปกี่ประตูแล้ว
ยิงไปสามประตูแล้วครับ
ยิงไปสามประตูวันนี้ยิงสองจ่ายหนึ่งนะ
ครับผม
โอ้โหโดยเฉพาะจริงๆลูกยิงไกลอีกลูกหนึ่งก็น่าจะมีโอกาสเข้านะ
ครับแต่เสียดายครับ
แต่ปรากฏว่า เป็นอะไรเกิดขึ้นฮะครึ่งครึ่งแรกคุณยิงแต่ครึ่งหลังคุณไม่ยิงเลยเนี่ย
อ๋อได้กลับไปเล่นแป้นครับตอนผมได้เล่นหลังครับ
อ๋อ เอาละทีนี้ในส่วนของการแข่งขันในรายการนี้ เป้าหมายส่วนตัว ตั้ม วางตัวเองไว้ยังไงกับการแข่งขันในปีนี้
อยากเป็นแชมป์ครับอยากให้อยากได้พอร์ตด้วยครับ อยากช่วยน้องๆด้วยครับ
ปีนี้อยู่ชั้นอะไรเอ่ย
ม หก ครับ
แล้วปีหน้า มีโอกาสจะเข้าสู่มหาวิทยาลัยใช่ไหมฮะมีเป้าหมายกับตัวเองยังไงบ้าง
ครับผม อ๋ออยาก จะ ก็อยากเข้าราชภัฏแหละครับเพราะว่าอยาก มีโอกาสได้เป็นครูพละครับ แล้วก็อยากสอน น้องๆด้วยครับอยากให้เก่งไประดับโลกให้ได้ครับ
และที่สำคัญในส่วนของตัวเอง
อยากเป็นนักฟุตซอลอาชีพเลยครับ
อ่า แล้วทีนี้อ่ะทีนี้มาที่ปีนี้หน่อยก่อนที่เราจะจบจากกาวิละไป อยากพาทีมไปถึงตรงตรงไหน
แล้วอยากให้ได้แชมป์ครับอยากทำให้เต็มที่ครับ
อ่าวันนี้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกาวิละออกสตาร์ทในปีนี้แพ้เนาะ
ครับผม
เรียกว่าแพ้ฉิวเฉียดต่อนวมินทร์นะ จากนั้นมาสามนัดไม่แพ้ใครนะฮะชนะสองเสมอหนึ่งก็หวังว่าจะทำตามเป้านะครับขอบคุณครับตั้มครับ
ขอบคุณครับ